สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ชื่นชอบในการวิเคราะห์คำนวณตัวเลขทุกทุกท่านเลยนะครับ พบกันในช่วงก่อนออกนะครับ อีก สามสี่ วันข้างหน้านะครับ กับสูตรร้อยมาลัยให้โชค นะครับ ใครที่ยังไม่มีตัวเลขที่จะไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่ ห้ามพลาด นะครับ เดี๋ยวเราจะมาฟันธงกันว่าเลขสามตัวงวดนี้ มีเลขตัวไหนบ้างนะครับ ที่เราควรพิจารณา นำไปเสี่ยงโชคกัน นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูสูตรนี้ก่อน สูตรนี้นะครับ อยากจะนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ พิจารณา นะครับ เวลาเราคิดออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้ตัวเดียวทุกงวดแบบนี้ นะครับ แล้วก็ออกไปที่หลักร้อยทุกงวดเลย นะครับ ทุกงวดแบบนี้ งวดที่ผ่านมาก็คิดได้เลขเจ็ด ออกไปที่เจ็ดแปดเก้า นะครับ เราจะถูกสามตัวได้นะครับ หลักร้อยต้องถูกก่อนนะครับ แล้วค่อยไปลุ้นรางวัลที่หนึ่งกัน ทีนี้วันวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ สูตรนี้เวลาเราคิดออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้เท่ากับเลขหก เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเลือกลอตเตอรี่สักใบหนึ่งนะครับ ให้ติดเลขหกไว้ที่หลักร้อยนะครับ มีโอกาสถูกรางวัลได้ นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูด้วยนะครับว่า เลขพวกนี้นะครับคิดกันยังไง ตามสโลแกนของช่องเรานะครับ เลขทุกตัวต้องมีที่ไปที่มาทุกคนสามารถคิดเองได้ นะครับ แล้วช่องของเราก็สนับสนุนให้ทุกท่านนะครับ ไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หรือว่าลอตเตอรี่เท่านั้น นะครับ ห้ามนำไปเล่นการพนันออนไลน์ที่ผิดกฎหมายทุกชนิด นะครับ เรามาดูกันนะครับว่า เจ็ดหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหก มีที่ไปที่มาคิดยังไง นะครับ ผมจะทำให้ดูจากวันที่ สิบหก พฤศจิกาคืองวดที่เพิ่งออกไปนั่นเอง นะครับ เลขก็จะไปออกงวดวันที่หนึ่งธันวาคืองวดหน้างวดที่จะถึงนี้นะครับ วิธีการคิดการคำนวณทุกครั้ง นะครับ รางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่าง เลขหน้าเลขท้ายนะครับ สมัยก่อนเขาเรียกว่าสามตัวล่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนเป็นเลขหน้าครั้งหนึ่งครั้งสองนะครับ เวลาเรียงเรียงให้ถูกต้องนะครับ ครั้งที่หนึ่งที่สองนะครับ เลขท้ายก็เช่นกัน จุดที่เราต้องใช้ในการคำนวณนะครับ ให้ดูตรงนี้ ให้วงไปที่หลักแสนของรางวัลที่หนึ่ง ไปบวกหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งตรงนี้ ตรงนี้ให้บวกกันนะครับ จุดต่อไปไปดูหลักสิบสองตัวล่างรัฐบาล แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง ของเลขหน้า นี่คือจุดที่เราต้องใช้ในการคำนวณนะครับ มีปากกากระดาษก็วงเอาไว้ มีเวลาว่างก็ไปลองไปนั่งคิดดู นะครับ จะได้มั่นใจเวลาเราไปเลือกลอตเตอรี่สักใบหนึ่งนะครับ วิธีการตั้งตัวเลขนะครับ เอาตัวที่บวกกันตรงนี้ หนึ่งบวกแปดได้เก้า นำมาวางตรงนี้ วางตรงกลางไว้นะครับ แบบนี้ ส่วนหกกับสองนะครับมาวางข้างๆ เสร็จสับเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปให้ทุกคนบวกร้อยมาลัยนะครับ นี่คือการบวกร้อยมาลัยนะครับเก้าบวกหก หกบวกเก้าได้สิบห้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง บวกให้เหลือตัวเดียวนะครับจะได้เท่ากับเลขหกนั่นเอง วิธีคิดง่ายมากนะครับคิดตามที่ผมแนะนำนี่แหละครับนี่คือผลลัพธ์นะครับ ลองไปคิดดูนะครับ เวลาคิดออกมาแล้วทุกงวดนะครับจะได้เลข ไปอยู่ที่ตำแหน่งหลักร้อยทุกครั้งเลย นะครับลองไปทำดูนะครับมีเวลาว่าง นี่คือของฝากที่นำมาแบ่งปันงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับให้เพื่อนๆได้พิจารณา นะครับ ทีนี้เรารู้เลขนะครับว่าหลักร้อยเป็นตัวนี้นะครับเป็นเลขเด่นนะครับ เรามาดูการจับคู่ เรามาดูเลขสามตัวบ้างว่าคิดกันยังไง นะครับผม ก่อนที่เราจะมาดูวิธีการคำนวณเลขสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับเรามาดูเลขสรุปก่อน นะครับบางท่านอาจจะคิดไม่ค่อยเป็นคำนวณไม่ค่อยเก่งหรือไม่มีเวลาที่จะมานั่งคิดนั่งคำนวณนะครับ วันที่หนึ่งธันวานะครับเวลาเราคิดคำนวณออกมาแล้วนะครับ หลักร้อยจะเป็นห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วนี่คือโครงสร้างตัวเลขที่เราจับคู่ไว้เสร็จสับเรียบร้อยชอบตัวไหนก็ลอง พิจารณาดูนะครับ แต่ถ้าใครดูคลิปจบนะครับหลักร้อยจะมีแค่ตัวเดียว แล้วเลขในกลุ่มนี้เวลาตัดออกมาแล้วจะเหลือแค่สามชุดสรุปแล้วเลขงวดละสามชุดเท่านั้นเองนะครับ ส่วนถ้าใครดูแล้วไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยนะครับเราสามารถแอดไลน์มาปรึกษากันได้ตามเบอร์นี้ นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับทักทายมาปรึกษากันได้นะครับ หรือถ้าอยากจะพูดคุยกันก็ โทรมาได้เหมือนกันเบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วย นะครับ ผมจะเริ่มทำจากวันที่สิบหกตุลาก็แล้วกันนะครับทำให้พอเข้าใจแล้วก็เดี๋ยวมาดูวันที่ หนึ่งธันวาว่าจะได้เลขตัวไหนบ้าง นะครับสิบหกตุลาเลขที่ออกวันนั้นคือหนึ่งศูนย์หก คงพอจำได้นะครับทุกคนนะครับเพราะว่าเลขตัวนี้ออกซ้ำกันสองงวด นะครับผม วิธีการคิดการคำนวณทุกครั้งนะครับเราจะมีเลข นำโชคอีกตัวหนึ่งที่เราต้องตั้งทุกงวดคือเลขห้า เลขห้า เลขห้าใครที่ดูทุกงวดคงพอจำได้นะครับเราต้องตั้งเลขห้าทุกหลักเลย ตั้งแบบนี้แล้วก็ตั้งบวกไว้ แล้วให้จำจุดนี้ไว้ให้ดีๆนะครับในแต่ละหลักเราใช้จุดนี้ในการคำนวณนะครับไปดูที่หลักร้อยก่อน ให้วงไปที่หลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง หลักสิบครั้งที่หนึ่งกับหลักหน่วยครั้งที่สอง ของฝั่งเลขท้ายตรงนี้บวกกัน นี่คือหลักร้อยนะครับจุดที่เราต้องใช้ในการคำนวณทุกงวด หลักสิบนะครับวงไปที่หลักหน่วยรางวัลเอ่อหลักหน่วยสองตัวล่าง หลักสิบหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของเลขหน้า นี่คือหลักสิบต้องใช้จุดนี้ตลอดนะครับหลักร้อยก็เช่นกันใช้จุดนี้ตลอดห้ามเปลี่ยนจุดนะครับ หลักหน่วยวงไปที่หลักแสนกับหลักหมื่นบวกกันแล้วก็หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งตัวนี้ นะครับจำให้ได้นะครับ นี่คือหลักร้อยนี่คือหลักสิบนี่คือหลักหน่วยเลขห้าตั้งทุกหลักอยู่แล้วนะครับเป็นเลขนำโชคของเรา นะครับ วิธีการตั้งตัวเลขเลขหนึ่งมาตั้ง ศูนย์บวกเก้ามาตั้งแบบนี้ ห้า มาตั้งห้าบวกแปด สิบสามก็มาตั้ง หกบวกหนึ่งได้เจ็ดก็มาตั้ง เลขหกก็มาตั้งแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปให้เราบวกร้อยมาลัยนะครับการบวกร้อยมาลัยให้ทำแบบนี้นะครับ แบบนี้ หนึ่งบวกห้าได้หก เก้าบวกห้าได้สิบสี่ นะครับบวกกันได้สิบคือศูนย์ บวกให้เหลือตัวเดียวค่อยเพิ่มแต้มเป็นหนึ่ง เป็นสองเป็นสามแล้วก็เป็นสี่แบบนี้ นี่คือหลักร้อยนะครับ หลักสิบร้อยมาลัยออกมานะครับห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์ ห้าบวกสามได้แปด ตัวนี้บวกกันได้แปดนะครับแปดเพิ่มเป็นเก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่งแล้วก็เป็นสองแบบนี้นี่คือหลักสิบ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับ บวกร้อยมาลัยออกมานะครับเจ็ดบวกห้าได้สิบสองนะครับห้าบวกหกได้สิบเอ็ดคือหนึ่งบวกกันได้สาม สามเป็นสี่ เป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดแล้วก็เป็นแปดแบบนี้ นะครับ ทุกหลักนะครับได้ครบนะครับหลักร้อยห้าตัวหลักสิบห้าตัวหลักหน่วยจะเป็นหกตัวนะครับจะเป็นหกตัวจะมากกว่าตัวหนึ่ง ทีนี้ถ้าเราไปเลือกลอตเตอรี่ทั้งหมดถ้าจับคู่กันเนี่ยเยอะมาก ทีนี้วิธีการตัดขั้นตอนต่อไปนะครับจุดนี้สำคัญนะครับ เราจะไปตัดที่หลักหน่วยก่อนนะครับ ให้เราวงไปที่หลักสิบครั้งที่สอง ของเลขหน้านะครับ หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งหลักร้อยครั้งที่สองของฝั่งเลขท้าย สามตำแหน่งนี้เป็นตัวชี้นะครับว่าเราจะเลือกตัวไหนนะครับหกตัวนี้ นะครับเวลาเราบวกออกมาแล้วนะครับได้เท่ากับเลข สาม หก เจ็ดได้เท่ากับสิบหก สิบหกก็คือหกนั่นเอง พอได้เลขหกนะครับให้ทุกคนนะครับ ดูที่หลักหน่วยนะครับดูที่หลักหน่วยตัวนี้นะครับว่า ตัวไหนที่มันเป็นเลขคู่เหมือนเลขหกนะครับเราเลือกออกมา แบบนี้ แบบนี้ ส่วนเลขคี่เราไม่เอา เห็นไหมตัดไปครึ่งหนึ่งนะครับผม เราก็นำเลขสี่เลขหกเลขแปดมาตั้งเป็นหลักหน่วยไว้นะครับเป็นเลขสี่ เลขหกและก็เลขแปดแบบนี้ นะครับนี่คือหลักหน่วยที่เราฟันธงงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ทีนี้หลักร้อยกับหลักสิบล่ะ เราจะฟันธงแค่ตัวเดียว นะครับเราจะฟันธงแค่ตัวเดียวนะครับ ให้เราวงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่ง หลักแสนรางวัลที่หนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขตัวไหนนะครับเอามาตั้ง เอามาตั้ง นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งฝั่งหลักร้อยบวกกันได้ห้า ก็มาตั้ง หลักสิบบวกกันได้สี่ สิบสี่นะครับคือสี่ก็มาตั้ง แล้วเราก็บวกคู่ของมันหกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่ง เพิ่มไปห้าแต้มจะได้หก นะครับ หกบวกสี่ได้สิบคือศูนย์ เพิ่มไปห้าแต้มก็จะได้เท่ากับเลขห้า ตัวตัดนะครับบวกได้เท่าไหร่เพิ่มไปห้าแต้ม นะครับ เราจะคัดตัวเลขนะครับเราจะคัดมาแค่ตัวเดียวง่ายๆนะครับให้ทุกคนนำตัวนี้ ไปประกบตัวนี้ แล้วเลือกตัวที่ ชนกันออกมา จะมีแค่ตัวเดียวนะครับเลือกที่ชนกันออกมา จะมีแค่ตัวเดียว สรุปแล้วหลักร้อยจะได้เลขหนึ่งหลักสิบจะได้เลขศูนย์เราก็เอาหนึ่งศูนย์มาตั้งข้างหน้าแบบนี้ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เลขครบ สามตัวนะครับเราก็นำไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่ ในงวดถัดไปนั่นเอง สิบหกตุลานะครับเราคิดออกหนึ่งพฤศจิกางวดนั้นออกหนึ่งศูนย์หก นะครับงวดนี้ก็เป็นที่ฮือฮานะครับเพราะว่าเลขออกซ้ำกันนั่นเองนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงแค่ตัวเดียวคือหลักแสนเท่านั้นเอง นะครับจากเลขหกกลับตัวเป็นเลขเก้ากลับหัวกลับหางนอกนั้นเหมือนกันหมดเลย เป็นความบังเอิญมากนะครับผม เลขที่เราคิดได้ก็คือเลข หนึ่งศูนย์หกนั่นเอง สามารถที่จะไปลุ้นรางวัลที่หนึ่งได้ นะครับผม งวดถัดไปเวลาเราจะคิดอีก ก็ไม่ยากนะครับเราก็ไปจดข้อมูลตามกองสลากที่ออกมานะครับลอตเตอรี่นะครับที่ออกมาให้ถูกต้องแค่นั้นเองแล้วก็ตั้งเลขนำโชคเข้าไป ห้า ห้า แล้วก็ห้าตั้งทุกหลักนะครับเป็นเลขนำโชคแบบนี้ แล้วก็ตั้งบวกไว้นะครับเพราะเราจะต้องบวกร้อยมาลัยออกมานะครับ จุดที่เราต้องใช้ใช้จุดเดิมนะครับหลักร้อยวงไปที่หลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง หลักสิบครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยครั้งที่สองของฝั่งเลขท้ายนั่นเองตรงนี้บวกกัน นะครับ ต่อไปหลักสิบนะครับให้วงไปที่หลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาลนะครับ หลักสิบหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า นะครับตัวเลขทุกตัวมาจากกองสลากเขาตักเขาตวงมานะครับเราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงหรือแต่งเติมได้นะครับ แล้วก็เรียงให้ถูกต้องเพราะมันเป็นทางเดินของตัวเลขเขาตักเขาตวงมานะครับถ้าเรียงผิดเลขจะมีการผิดเพี้ยนได้นะครับผม หลักแสนหลักหมื่นบวกกันแล้วก็หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง นะครับดูตรงนี้อาจจะดูวิธีคิดซับซ้อนหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครชอบคิดชอบคำนวณนะครับชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่นะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมส่งให้ นะครับเลขหนึ่งมาตั้ง สี่บวกสองได้หกก็มาตั้ง เลขศูนย์มาตั้ง สองบวกสองได้สี่ก็มาตั้งหนึ่งบวกเก้าได้สิบคือศูนย์ตัวนี้เลขหกมาตั้ง บวกร้อยมาลัย นะครับบวกร้อยมาลัยคงพอเข้าใจนะครับการบวกร้อยมาลัยนะครับ หนึ่งบวกห้าได้หก ห้าบวกสิบเอ็ดคือหนึ่ง บวกให้เหลือตัวเดียวนะครับเจ็ดแล้วค่อยเพิ่มแต้มเป็นแปด เป็นเก้าเป็นศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่งนะครับให้ครบ ห้าตัวนะครับ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า บวกกันได้สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็แปดนี่คือหลักสิบ จะมีห้าตัวเหมือนกันนะครับ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับได้ห้า สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับหนึ่งเป็นหก เป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าเป็นศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่งนะครับจะมีมากกว่าตัวหนึ่งนะครับมีหกตัวนะครับ วิธีการตัดก็เหมือนเดิมนะครับ ให้เราไปตัดที่หลักหน่วยก่อน นะครับถ้าใครจับคู่เป็นนะครับทั้งหมดนะครับถ้าเกิดจับคู่กันเนี่ย สามตัวตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบชุด โอ้เยอะมากนะครับเราต้องตัดออกนะครับ วงไปที่ตำแหน่งเดิมนะครับหลักสิบครั้งที่สองเลขหน้า หลักหน่วยบุกแล้วก็หลักร้อยครั้งที่สองนะครับของเลขท้ายนะครับสามจุดนี้รวมแต้มกัน สามบวกสามได้หก หกบวกเก้าเป็นสิบห้า สิบห้าก็คือห้านั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับให้ทุกคนมองไปที่หลักหน่วยว่าตัวไหนบ้างที่เป็นเลขคี่เหมือนเลขห้าเราก็นำมาใช้ เลขคู่เราไม่เอา สรุปแล้วนะครับเราฟันธงเลขเจ็ด เลขเก้าและก็เลขหนึ่งนะครับไปที่ หลักหน่วยนั่นเองนะครับทีนี้เราไปตัดที่หลักร้อยกับหลักสิบบ้างนะครับ คงจำได้นะครับวงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่ง นะครับจะจำง่ายนะครับใช้ตัวเดียวกัน นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับฝั่งหลักร้อยบวกกันได้แปด นะครับ ตัวนี้ไม่ได้อุปโลกไม่ได้ยกเมฆขึ้นมานะครับมีวิธีคิด นะครับลองลองค้นดูนะครับใครคิดได้นะครับเลขแปดตัวนี้สำคัญนะครับฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับบวกกันได้สี่ นะครับแต่ถ้าคิดไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับถ้าชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่เดี๋ยวผมบอกให้ว่าตัวนี้คิดกันยังไง เก้าบวกแปด สิบเจ็ดนะครับบวกไปห้าแต้ม ได้เท่ากับเลขสอง เก้าบวกสี่สิบสามนะครับบวกไปห้าแต้ม ได้เลขแปด ขั้นตอนต่อไปเราก็คัดเลขออกมาตัวที่สำคัญจะมีแค่ตัวเดียวนะครับ ฟันธงไปที่หลักร้อย ตัวที่สำคัญนะครับ อ้าวไม่ใช่ครับไม่ใช่เลขแปดนะครับฟันธงไปที่ หลักสิบ เราก็นำเจ็ดแปดตัวนี้ไปวางข้างหน้า วางข้างหน้า วางข้างหน้า สามชุดนะครับออกไม่ออกถูกไม่ถูกไม่มีใครรู้นะครับไม่มีใครมองเห็นอนาคตได้นะครับว่าเลขสามชุดนี้จะออกหรือไม่ออก แต่สูตรตัวนี้นะครับ เราจะมั่นใจได้ในเมื่ออดีตที่ผ่านมานะครับสถิตินะครับมันออกได้จริง นะครับแล้วสูตรวิธีคิดนะครับเราไม่ได้อุปโลกไม่ได้ยกเมฆมีที่ไปที่มาทุกตัว นะครับผมวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับเราก็ไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่วันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับเห็นไหมครับเจ็ด แปด เก้า ถ้าสูตรเรายังมั่นคงนะครับยังเดินต่อเนื่อง เราก็สามารถที่จะถูกได้แบบนี้ เจ็ด แปด เก้า นะครับลอตเตอรี่เราก็ไปลุ้นเอาเองนะครับสามตัวข้างหน้าว่าจะเป็นตัวไหนนะครับถ้าเป็นหนึ่ง สอง หนึ่งก็ รับรางวัล นะครับรางวัลที่หนึ่งไป นะครับผม ทีนี้ตัวเลขนะครับจะเหลือแค่สามชุดเท่านั้นทุกงวดแบบนี้ นะครับ แต่เราต้องรู้จุดนี้นะครับ นะครับที่ทุกคนยังไม่รู้คือจุดนี้มีมีวิธีคิดมีวิธีคำนวณนั่นเอง นะครับผมจะส่งให้นะครับเฉลยให้เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ไม่ได้แนะนำหรือว่าชักชวนให้ทุกคนไปเล่นเหมือนกันหมดทุกคนนะครับไม่ใช่นะครับ อยากคิดเป็นอยากทำเป็นนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับผมส่งให้ นะครับผมส่งให้นะครับติดต่อเบอร์นี้ แอดไลน์เข้ามานะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สอง สามนะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์นั่นเองแอดเข้ามาทักเข้ามาว่าอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับอยากคิดเป็น เดี๋ยวผมส่งให้ นะครับหรือถ้าอยากจะพูดคุยกันก็โทรมาเบอร์เดียวกันนั่นแหละศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สอง สามนะครับโทรมาคุยกันได้ นะครับบางคนว่าสมัครน่าจะมีค่าสมัครแพงไม่ใช่นะครับค่าสมัครไม่ต้องเป็นพันสองพันไม่ต้องนะครับ เอาเป็นว่าคิดค่าวิชาค่าครูแค่ ห้าร้อยก็พอ ผมส่งให้เลยนะครับสูตรสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งและก็สูตรสองตัวล่างด้วยนะครับผม คงไม่มากจนเกินไปนะครับ ส่งให้จำกัดนะครับติดต่อก่อนได้ก่อนนะครับสูตรทั้งสามตัวแล้วก็สองตัวส่งให้เลยนะครับ แล้วก็ตัวเลขไปซื้อลอตเตอรี่ ไปเลือกไว้แต่เนิ่นๆนะครับใกล้ๆจะหายากมากนะครับเลขช่วงนี้นะครับเลขดังเยอะ นะครับ เรามาดูว่าวันที่หนึ่งธันวานะครับวิธีคิดคิดได้ตัวไหนบ้างออกไปแล้วนะครับเจ็ด แปด เก้าเราก็ตั้งเลขห้า ตั้งเลขห้า ตั้งเลขห้าแบบนี้ แล้วก็ตั้งบวกไว้ ตั้งบวกไว้ หวังว่าคงพอจำได้นะครับเราวงไปที่หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับ หลักสิบครั้งที่หนึ่งแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สองของฝั่งเลขท้ายตัวนี้บวกกันนะครับ นี่คือหลักร้อยนะครับ หลักสิบก็วงไปที่หลักหน่วยสองตัวล่างเหมือนเดิมนะครับหลักสิบหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า หลักหน่วยก็วงไปที่หลักแสนหลักหมื่น แล้วก็หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง นะครับ เจ็ดมาตั้ง ห้าบวกสามได้แปดก็มาตั้ง สี่มาตั้ง สองบวกสองได้สี่ก็มาตั้ง หนึ่งบวกสองได้สามก็มาตั้งตัวนี้ก็เป็นเลขเก้า แล้วเราก็บวกร้อยมาลัย เรามาดูกันนะครับว่าวันที่หนึ่งธันวานะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจะเป็นตัวไหนบ้าง เจ็ดบวกห้า สิบสองนะครับห้าบวกแปด สิบสาม นะครับบวกกันได้ห้า หก เจ็ด แปดแล้วก็เก้า ยังไม่ต้องเชื่อกันก็ได้นะครับจดไว้ดูก็ได้นะครับหลักร้อยคือห้า หก เจ็ด แปด เก้าหลักสิบเป็นเลขเก้า เก้า แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งแล้วก็สองนะครับจดไว้ดูได้นะครับ ตัวนี้เลขแปดตัวนี้เลขสี่ สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็เจ็ดจดไว้ดูได้นี่คือหลักหน่วย นะครับ จดไว้ดูก่อนนะครับยังไม่ต้องเชื่อกันนะครับเรามาดูว่าออกได้จริงหรือไม่ แต่ถ้าเราไปเสี่ยงทั้งหมดคงเป็นไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวมาดูหลักหน่วยนะครับว่าเราเลือกตัวไหนออกมานะครับหลักหน่วยนะครับวงไปที่ตรงนี้ หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งหลักร้อยครั้งที่สองเลขท้ายนะครับตัวนี้รวมแต้มกันทั้งหมดเลยนะครับ เจ็ด สาม เก้าได้สิบเก้า เราก็พอจะรู้แล้วนะครับว่าหลักหน่วยวันที่หนึ่งธันวานะครับเราเลือกตัวไหนบ้าง เราเลือกเลขสามเลขห้าแล้วก็เลขเจ็ดนะครับ เพราะว่าเลขเก้าเป็นเลขคี่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น หลักหน่วยเราตั้งไว้รอเลยนะครับสาม ห้าแล้วก็เจ็ดแบบนี้ เราก็รอหลักร้อยตัวเดียวหลักสิบตัวเดียวว่าจะเป็นตัวไหนมาตั้งตรงนี้ ตั้งตรงนี้นะครับ จะเป็นเลขสามคู่แบบนี้ นะครับ วิธีตัดหลักร้อยแล้วก็ดึงหลักแสนออกมา หลักสิบก็เช่นกันดึงหลักแสนออกมานะครับแต่อีกตัวหนึ่งสำคัญมากนะครับ เอาเป็นว่าใครชอบเสี่ยงโชคใครชอบซื้อลอตเตอรี่ผมจะส่งวิธีคิดไปให้ที่บ้านนะครับ เราไม่ให้ดูตรงนี้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้แนะนำให้ทุกคนไปเล่น นะครับใครชอบเสี่ยงโชคอยู่แล้วชอบซื้อลอตเตอรี่ก็ติดต่อรับสูตรได้นะครับตามเบอร์นี้ นะครับเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นั่นเองนะครับแอดไลน์เข้ามา ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม นะครับสูตรที่ส่งให้นะครับมีทั้งสามตัวแล้วก็สองตัวล่างรัฐบาลด้วย พร้อมตัวเลขไปซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ นะครับถ้าจะโทรก็โทรได้นะครับเป็นเบอร์เดียวกัน นะครับทีนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่าวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับเลขกลุ่มนี้ จะออกจริงได้หรือไม่นะครับเทตัดแล้วก็จะเหลือแค่สามชุดเท่านั้น อย่าลืมนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองก็ทักทายเข้ามานะครับ ก็อย่างที่บอกไว้นะครับคิดค่าครูค่าวิชาแค่ ห้าร้อยก็พอนะครับเราส่งให้เลยนะครับส่งให้จำกัด นะครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามช่องของเรามาโดยตลอดนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับช่องของเรานะครับสูตรดีสูตรเด็ดเลขสรุปแม่นๆนะครับมีมาแบ่งปันทุกงวดไปนะครับ ท้ายสุดและก็สุดท้ายนะครับก็ต้องกล่าวคำว่าโชคดีนะครับไม่เจ็บและก็ไม่จนนะครับ พบกันใหม่ คลิปหน้านะครับกับสูตรดีๆกับทางช่องเรานะครับ สวัสดีครับ